นางงามตาย
แต่ก็อย่าง อย่างอย่างที่อย่างที่ชาลอตบอกว่า เนี่ยแหละ หลังจากจากจบหลังจากจบประกวดไปนั่นแหะคือชีวิตจริง อืมนั่นแหละมันคือชีวิตจริง
ทำไมต้องตอบเหมือนชาลอตด้วยอ่ะ
ก็อยากจับมือกันออกไป ขับไม่ไหวก็นอนห้องพี่ฟ้าก็ได้
ไทยก็เจาะจงเลยพี่ฟ้าเจาะจง จบที่ไลฟ์นี้ของ
บ๊ายบาย บ๊ายบายจาจี บ๊ายบาย
พี่ฟ้าคิดตัวเบเบ้คิดตัวตลอดลานี่ชื่อเพลงอะไรนะ
แฟนจ๋า
จ๋า
โอเค
ข้างหน้าอะไรติดผมอ่ะ
มุกอีกไหมเนี่ย
ไม่ใช่เนี่ย
อ้าว โอเค
หายใจ ก็ไม่คิดเพื่อใจให้คนนั้น
พร้อม เอาเร็วมันเกิดละ แบบว่าเป็นน้องหอมพี่น้องหอมพี่
เธอคนนี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเช้าสายบ่ายเย็นก็ ไม่ว่าจะกินไม่ว่าจะนอนอะไรอะไรยังไงก็เธอหัวใจเปิดให้เธอ all day and night ให้เธอเข้ามานั่งนอนเดินข้างในใจ บอกใครต่อใครว่าใจข้างในฉันมีเจ้าของก็คือเธอ You're my soul.
หนูสู้ชีวิตนะคะ หนูอยากจะให้คนแถวนี้ได้รู้นะคะ ว่าหนูเป็นคนสู้ชีวิตแล้วก็เต็มที่กับการเอ่อกับเอ่อความรักหรือเปล่า ขอโทษนะชาลอตขอโทษนะอิงลอต
ไม่ไม่ต้องทำไม่ไม่ต้องทำอะไรเยอะอยู่เฉย
เจ็บ
รักเธอคนนี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเช้าสายบ่ายเย็นก็ยัง I love you.